ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็ดหูหมี Channel นะครับ นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง rov เขามีการแบนกันแล้วนะฮะ แบนเจ็ดวันนะครับผม นี่ก็จะเป็นรายชื่อนะฮะคนที่ถูกแบนนะครับผม <laughs> โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยแบนเจ็ดวันนะฮะ มีอยู่สามรอบนะที่เขาแบนนะฮะ นี่เป็นของปีที่แล้วนะฮะเมื่อธันวานะครับผม ก็หลายร้อยคนเลยนะ หลายร้อย ไอ ดีเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหเจตนาแจก เอ เอฟ เค ใช้คำหยาบก่อกวนนะฮะมีเต็มเลย นะครับ <laughs> โอเคโอ้โหเพิ่งรู้นะฮะว่ามีแล้ว ก็ถือเป็นการแบนชั่วคราวนะฮะผมเจ็ดวันเองนะฮะ ก็สาเหตุหลักๆนะฮะ เอ เอฟ เค เนี่ยผมเนี่ยรับไม่ได้นะฮะเล่นลงแรงแล้วก็ เอ เอฟ เค เนี่ยนะครับแต่บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเจตนาจริงหรือเปล่าที่จะ เอ เอฟ เค หรือเขามีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะครับไม่รู้ได้นะฮะโอเคมาลงแรงกันต่อนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย จะเล่นอีกหนึ่งตัวนะที่มีการ request เข้ามานานแล้วนะครับผมนั่นก็คือริกเตอร์นะฮะ <laughs> นานมากครับผมริกเตอร์ถามว่าผมเล่นเป็นไหม
Draw my blade.
ตอบเลยว่าไม่นะครับเล่นไม่เป็นนะฮะ <laughs> ไหนวะริกเตอร์ นี่ไงครับผมริกเตอร์เนี่ยดู win rate ผมดิ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่น สิบเอ็ด ครั้งนะ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยลง rank เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่มันอยู่นานแล้วแหละนะครับก็พอแต่รู้ skill บ้างว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมอาจจะไม่เก่งมากมายนะฮะแต่คงสไตล์เดิมนั้นก็คือการฆ่าไล่ kill นะฮะมีความหิวนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาครับผม riktor rune ของผมเนี่ยโห rune เดิมนะฮะเจาะเกราะร้อยใช้ได้กับทุกฮีโร่นะครับผมยกเว้น mage <laughs> ไม่รู้อะ ยืนเลนครับผมเกาะไฟมาก่อนเลย นะครับ
Gotcha. This is what I live for.
ตัว passive ของตัวริกเตอร์เนี่ยก็หลากหลายเหลือเกินฮะ ให้สังเกตที่ สัญลักษณ์ของดาบนะครับเวลาชักดาบออกจากฝักเนี่ยมีหลายสีนะครับผมนะฮะ แอบอยู่พุ่มไม้ก็จะเป็นสีหนึ่งนะฮะ อยู่บนพื้นดินก็จะเป็นสีหนึ่งนะฮะอยู่บนแม่น้ำก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะแต่ละสีเนี่ยจะ มีเอฟเฟกต์ของ skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม ผมว่าเรียบร้อยนะ buff buff เพื่อนนี่น่าจะหายนะฮะ สกัดไม่มานะผม
Swing through!
ทันปะเนี่ยโอ้โหไม่ทันฮะเรียบร้อย
The edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
โอ้ย พลาดเลยไม่ได้ดู buff ให้เพื่อนนะฮะ คิวเลนโดนกด buff หนึ่งตัวนะฮะช่วงต้นเกมอันตรายแล้ว เราเก่งในพุ่มนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยนะครับเวลาอยู่ในป่าอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ย
I wouldn't trust a mage as far as I could throw her.
เวลาใช้ ออกไปเนี่ยถ้าโดนฮีโร่นะจะเป็นการ knock up ลอยตัวนะครับผมใช้ได้สองครั้งนะฮะ
Right into it.
อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ดาบแต่ละสีของริกเตอร์เนี่ยจะส่งผล เอฟเฟกต์ skill ของแต่ละ skill นะฮะไม่เหมือนกันนะครับผม passive ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ skill หนึ่ง skill สองก็ไม่เหมือนกันนะครับผม
Live for.
นะฮะโอเคหยิบ boots ขึ้นมาก่อนนะครับผม อย่างเช่นอยู่ในพุ่มนะฮะถ้าเป็น passive เนี่ยจะทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นนะฮะหรือถ้าเราใช้ skill หนึ่งอยู่ในพุ่มเนี่ยจะเป็นการ knock up ศัตรูลอยขึ้นนะครับผมทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะศัตรูที่โดนปลายดาบนะครับผมโอเคแต่ถ้า passive อยู่บนพื้นดินเนี่ยจะได้รับความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมส่วนถ้าเป็นพื้นน้ำเนี่ยก็จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าแบบนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะแบบนี้ก็จะเป็นพุ่มหญ้าครับผม <laughs> นะครับโอ้โหเยอะเหลือเกินนะฮะพุ่มหญ้านะครับนี่ชักดาบนี่แม่น้ำนะฮะผักก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นถ้าอยู่บนพื้นดินก็จะเป็นสีส้มหรือเปล่าอ่าในพื้นน้ำนะฮะในพุ่มหญ้าอ๋อพื้นหญ้าจะเป็นสีแดงสีส้มนะฮะ
Walking right into it.
เนี่ยดูก็รู้ครับผมว่าเล่นไม่เป็นนะ <laughs> โอเคครับผมชิ้นต่อไปในกรอบไฟเลยนะฮะนี่ยีเรนเจอสกัดครับผมเล่นง่ายไม่ต้องกลัวนะฮะ
Being on the hunt can be more intoxicating than
เหลี่ยมเราเยอะอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหอาดูอินโอ้โหเอาปะล่ะได้เนี่ยโอ้โหทำไมมันพุ่งไปไกลจังวะ <laughs> พุ่งเข้าป้อมเลยพุ่งอย่างไกลอ่ะได้ไหมขอคิวหน่อยอย่าคิวมากเลยไม่รู้ถึงหรือเปล่านะฮะ
I wouldn't trust
เอ้า skill ไม่ติดโอ้โหตายจบ
It was a matter of time.
โชว์ไก่ครับผมกด skill ไปแต่ skill ไม่ออกนะฮะโอ้โหซะงั้น ลุยกันต่อนะครับผม ลาก buff นะฮะ สูตรเดิม
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
สกัดเห็นหรือเปล่า
How ironic.
อือหือ โอ้โห เสีย flicker เลย ว่าลูกนี้น่าจะเปิด ulti ก่อนบวกนะเนี่ย โอ้ ไม่น่าเลย ยัง combo ไม่เป็นนะ
You have defeated an enemy.
โอเคครับผม ต่อไปเนี่ยจะออกรองเท้าต้านซีซีนะฮะ
An ally has been defeated.
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ถ้า skill สองของ Riktor เนี่ยเป็นอมตะนะครับผมต้านสถานะนะครับ สามารถกันสถานะต่างๆได้ครับผม ถ้าโดนสวนด้วย skill เนี่ย มันจะสะท้อนการ stun กลับไปด้วยนะ รู้สึกว่านะครับผม แล้วก็มี damage ด้วยนะ skill สองเนี่ยนะครับ แตกได้สองครั้งนะ skill นี้เนี่ยใช้ได้สองครั้ง เออ
An ally has been defeated.
สกอร์ในเกมตอนนี้ครับผม แปดหก นะฮะ โอ้โห คิวเลนฝั่งเราเอาเรื่องมากครับผม นะครับ โอ้โห สกัดไปกลางครับผม เคลียร์ เคลียร์
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
ส่วนท่า ulti ของตัว Riktor เนี่ย โห บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ เป็น skill เดียวนะฮะ ที่สร้างความเสียหายจริงนะครับผม จังหวะดอกสุดท้ายนะครับผม นะฮะ โอเค skill เราหมดแล้ว <laughs> กลัวมีคนซ้อนด้วยแหละ โอ้ คิวเลนไม่กลับตายเนี่ย
Being on the hunt can be more intoxicating than
โอเคครับผมไม่แป๊ก
You have defeated an enemy.
เออสงสัยเหมือนกันนะครับว่าตอนแรกเนี่ยทำไม skill มันไม่ออก โอ้โห ตายแล้วแบบนี้ เรียบร้อย
Enemy ultimate.
เรียบร้อยครับผม จองวัดเลยแบบนี้นะฮะ สามตัวเจอเลเตอร์ล็อกอีกนะครับ <laughs> สกอร์ในเกม เก้าต่อเจ็ด ครับผม เวลาในเกม หกนาทีสี่สิบวิครับ โอเค เลเตอร์มา def ให้ฮะ บอกเลยว่าแจกยับนะฮะ ตอนนี้ตายไปสองตัวแล้วเนี่ยโอ้โห ดูอินเอาว่ะ
There are no bad situations.
รู้สึกว่าตรงกลางจะมีปาร์ตี้กัน นะฮะต้องไปร่วมสังสรรค์สักหน่อยแล้วนะฮะ
There are only bad
สายหิวเราไม่ควรพลาด คิวเลน โอ้โห โดนดึง โอเคฮะ ไม่ใช่โดนดึงนี่โดนจับ รอดไหมเนี่ย อุ้ย รอด มาเลเตอร์อยากเจอ โอ้โหโดน skill หนึ่งโอ้โห skill สองตาย <laughs> สายหิวนะครับผมจุดจบของสายหิวเป็นงี้แหละโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลย โอ้โหฆ่าสี่ตายสามแล้วนะเนี่ย นะครับ รอน่าจะขึ้นป้อมเลยเนี่ย โอ้ยกดผิดกดผิด
Team has destroyed a tower.
ช่วยดูบ้านให้ด้วยป้อมบน
An enemy has been defeated.
โอเค อาเลเตอร์น่าจะไปทันนะครับผม สิบสามต่อแปดนะสกอร์ในเกม
Minaho Nathaparin Hivapanin.
สู้กันต่อนะฮะ เวลาในเกมก็แปดนาทีครับผมสามสิบวิครับเดี๋ยวผมก็เคลียร์เลนล่างต่อ เล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ยตัวนี้
An ally has been
บอกเลยว่า ยังไม่เข้ามือเลยนะฮะ
Walk the edge of
skill สเกิลอะไรนี้ combo ไม่เป็นเลยนี่พูดจริงจากใจนะฮะ
Ultimate. Your tower has been destroyed.
งัด โอ้โหน่าจะจิ้มอีกทีหนึ่งวะ โอเคคิวเลนมานะฮะ อดคิวเลยโห ไม่น่ากด skill สองเลย นึกว่าสกัดเขาจะพุ่งใส่นะครับ
As I could throw one.
ถ้าจังหวะเมื่อกี้สกัดพุ่งใส่นี่เขาก็ติด ซี ซี skill สองนะฮะสะท้อนกลับไป นะครับผมเป็น mini stun นะฮะชะงักแป๊บหนึ่งนะครับผมทำให้เราได้จิ้มนะฮะแต่เมื่อกี้โอ้โหไม่ใช่เลย ผิดหมด เคลียร์ไปนะ ตบครับคนจริงตีป้อมโอ้ยคิวเลนมา ไปแล้วจ้าโอ้ยลั่น สิบหกต่อเก้าครับผมสกอร์ในเกมตอนนี้นะฮะ สถานการณ์ในเกมตอนนี้ก็ได้เปรียบนะฮะเพราะว่า jungle หนึ่งเดียวของเรานะโหดมาก <laughs> คิวเลนโคตรโหด
No bad situations. There are only bad soldiers.
ดันป้อมต่อครับผม รู้สึกจะหายกันไปเยอะเลย นั่นไงอยู่ข้างบนกันนะฮะอ้าวเอลสุโอเคครับผมโอมิอาร์มได้แล้วนะ บิวมาเป็น damage เลยนะครับผมเกราะมีแค่ชิ้นเดียวนะฮะมีแค่ตัว
The darkness
Metal of La นะครับเกราะกระจึงเดียวนะฮะ เป็นเกราะไฟที่มี damage รอเหยื่อนะฮะ หวังว่าจะมีคนหลงมาให้เราฆ่านะฮะ จังหวะนี้ใครก็ได้ครับผมที่ไม่ใช่อาดูอินนะฮะ สวยโอ้โหลูกนี้น่าจะเปิด skill ulti ก่อน พลาดละ โอ้โหไม่ได้แล้ว <laughs> ตาย หิวจัดอีกแล้วนะฮะจุดจบสายหิวนะฮะตาย โอ้ย
Have been defeated.
ตาย แต่ยังเขียดนะครับผม สกอร์ในเกมตอนนี้ สิบเจ็ดต่อสิบ ครับผมเวลาเกม สิบเอ็ด นาทีนะฮะ อาดูอินโดนลุมนะฮะ <laughs> โดนลุม อืดก็ลุมดิ มาคนเดียวก็ลุมสิ ใช่ไหม เดี๋ยวไปโซนให้เพื่อนนะฮะ สกัดอยู่แถวนี้ เนี่ย อยู่ในพุ่มนะฮะ โอเค อเลเตอร์พิมพ์ครับ บ่นจัง โชคดีเนี่ย ที่ผมเจอทีมดี อ๋อ คิวเลนตายวะ โอ้มีปาร์ตี้กันอีกแล้วนะฮะ สายหิวอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับผม ต้องไปแล้ว งัดก่อน เอลสุไง โอ้สกัดรอดอ่ะ เปิดอันติใส่เลย <laughs> โอ้กลัวจริงนะเนี่ย skill ของตัวเลเตอร์เนี่ย โคตรแรงเลย จึ๊กนั่นไง โดดอีกแล้ว โอ้โห จับเลยเหรอ โอ้โห อย่างนี้ต้องเอาคืนละ เดี๋ยวผมจะทำการ combo ชิ่งกับ minion creep นะฮะ เรียบร้อยฮะ
You have defeated an enemy.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เอาคืน บังอาจมาล็อกนะฮะ
Live for.
<laughs> ทีมเขาตายไงก็เลยซ่า ถ้าทีมเขาอยู่ผมไม่กล้าทำแบบนี้หรอก โอเค ขอละกัน ขอ <laughs> โอ้ย น่าจะได้บ้านนะ
Bad situations. There are only bad
เฮ้ยพิมพ์อะไรกันเนี่ยทีม ไม่ทันได้อ่านเลยเนี่ย
Onslaught.
สวย กลับครับผม ไม่รู้เขาพิมพ์อะไรกันนะ
Your team has destroyed a tower.
สกอร์ในเกมตอนนี้ครับผม ยี่สิบสามต่อสิบสอง นะฮะ เวลาในเกม สิบสาม นาทีนะครับผม
Throw one.
โอ้โห บอกเลยว่า jungle โหดมากฮะ แล้วก็คนที่เล่นหมึกเนี่ยใช้ได้เลย โซนดีมาก roam ดีด้วยนะครับ ก็ทีมดีนะฮะ นานๆทีเจอนะ
The darkness want to destroy it. How ironic.
โอ้โห ไอ้รอบที่เปิดก่อนนี้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อยู่โคตรไกล เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ต่อให้เลือดหายก่อน เรียบร้อยฮะ โอ้โห โคตรแรงเลย
What I live for.
โอเค คงไปไม่ถึงนะ อ้าว สกัด โอเค รอด ไวโอเกือบแห้งนะ สกัดล้วง แต่ไม่ตาย คีปหายเนี่ย
Being on the
โอเคมาละ
more intoxicating than any spirit.
เอาป้อมก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเหยื่อฆ่าต่อนะครับ ยังไม่กลับหรอก สายหิวนะ สายหิวจริงๆอ่ะ ต้อง โอเค ไม่มีคนมา เคลียร์ก่อน
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
โอเค ไม่น่าจะได้ขึ้นแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอคิวเลนเกิดก่อน จังหวะนี้เราก็หวดป่าเขาไปพลางๆครับผมนะฮะ หวดได้หวด ตาย โอ้โห ออสกิลนะฮะ รอเหยื่ออีกครับผม มาดิ อเลเตอร์ มาแล้ว โอ้โห ติด skill หนึ่ง เอาสกัดก็ได้มา โอ้โห โดนจับงี้ไม่รอดนะ โคตรแรงเลย จับแล้วก็ skill สองของอเลเตอร์นะ แรงจริงอะไรจริงครับผม โห ตายแล้ว เป็นวิธีการเล่นริกเตอร์ที่ไม่ถูกต้องนะฮะ ใครที่ดูอยู่ก็ต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวคงต้องไปฝึกมาใหม่ครับผมตัวนี้นะครับ ยังไม่คล่องเลย ยังไม่ค่อยรู้นะครับ timing ของ skill นะฮะ ต่างๆ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
หวดให้ โอ้โห ไม่โดน ไม่ได้ละ โอเค โอ้โห อยู่กับเลเตอร์อีก ไม่สู้ดีกว่า โอ้ คิวเลนตายว่ะ จะมีใครหลงมาไหมเนี่ย โอ้ เห็นแวบๆ นั่นไง โอ้โห คิวเลนไปไวมาก อืม ไม่ให้รอดหรอก โอเค โอ้ อย่างไว ดันกันต่อนะฮะ เลนบนตอนนี้ ทีละเลนนะครับผม ป้อม mid lane ก็เกือบจะแตกแล้วนะฮะ เคลียร์ไปนะ โอ้โห อเลเตอร์ช็อตโคตรแรง อาดูอินเกือบแห้งนะ
Mage as far as I could throw one.
ขึ้นไปเลยตรงๆเลย ตีบ้านเลยนะฮะ เรียบร้อย เอ้า สกัดยืนนิ่งเฉย ยอมแพ้แล้วเหรอ หรือว่าโยน โอ้โห จบ ทีมดีมากเลยนะครับ jungle ดีนะฮะ roam ดี สุดยอด สายหิวนะฮะ สายคิวริกเตอร์นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย โอ้โห คิวยับ แล้วก็ตายยับ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนกันสักหน่อยนะครับ ว่าคิวเลนเขาโหดขนาดไหนนะฮะ damage ของเขาเนี่ย โอ้โห ยี่สิบเจ็ด เปอร์เอาเรื่องนะเนี่ย อเลเตอร์ ยี่สิบหก โอ้ของผม ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอเค โห คิวเลนฝั่งโน้นเนี่ยตายเก้าเลยนะครับ ซัน <laughs> ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ช่องเป็ดหูหมีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ